ตราแม่ครัว ชวนวัยรุ่นคว้าฝัน ชิงทุนการศึกษากับโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น หก คุณอัศวินกาญจนวิสิทธผล ที่ปรึกษาประธานกรรมการ และผู้จัดการโรงงานบริษัทจิ้วฮวดจำกัด และบริษัทตราแม่ครัวจำกัด ได้ร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น หก เพื่อค้นหาสุดยอดเยาวชนไทย พร้อมคว้าโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิง ตามสโลแกน พัฒนาเยาวชนไทย ห่างไกลการพนัน สร้างคนคุณภาพ สู่โลกอนาคต ซึ่งตราแม่ครัวได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาเยาวชน และสถาบันครอบครัว ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการสร้างอนาคตที่ดีให้แก่ประเทศชาติต่อไป
ก็ในฐานะที่บริษัทของเรานะครับ บริษัทที่อยู่คู่ครัวไทยมานานกว่า สี่สิบ ปีนะครับ เราก็เลยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของสถาบันครอบครัวนะครับ ซึ่งเป็นสถาบันที่จะพัฒนาเยาวชนนะครับ ให้เป็นรากฐานที่สำคัญต่อไปในอนาคตของประเทศชาตินะครับ และเราก็เลยเล็งเห็นว่าโครงการคิดใสไทยแลนด์นี่นะครับ เป็นโครงการที่ดีที่เหมาะสมที่จะร่วมพัฒนาเยาวชนให้เป็นคนดีต่อไปในอนาคตเพื่อประเทศชาติของเราครับ
โดยในปีนี้เปิดรับสมัครทั้งรูปแบบออนไลน์ และการลงพื้นที่สัญจร สี่ ภาค เพื่อค้นหาเยาวชนไทยที่มีอายุ สิบสามถึงสิบแปด ปีจากทั่วประเทศ ที่คิดดี ทำดี มีความสามารถ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆ ที่บริษัทจิ้วฮวดจำกัด และบริษัทตราแม่ครัวจำกัด ได้ร่วมสร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อสังคม ที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง ตามนโยบายของบริษัทที่พร้อมจะสนับสนุน และส่งต่อสิ่งดีๆ คืนให้แก่สังคมอย่างยั่งยืนต่อไป
ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับ เยาวชนนะครับ ที่มีอายุ สิบสามถึงสิบแปด ปีนะครับ ที่มีความฝันนะครับ สามารถส่งคลิปความสามารถนะครับ มาได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับ มาสมัครกันเยอะๆนะครับ แล้วเจอกันครับ